สวัสดีค่ะ ช่องยายติ๋มออส ชาแนลนะคะ สวัสดีกันตอนเช้านะ มาทาน breakfast ด้วยกันนะคะ ยายติ๋มก็เอออะไรนะ โรตีเนาะ โรตี ที่นี่มันจะมีโรตีแบบว่า แล้วเราก็เอามาเอามาย่าง โอ้ยายติ๋มโอ้ตั้งแต่กลับมานี่ ยุ่งมากๆเลยยังไม่ลงตัวนะ เป็นเดือนแล้วเพราะว่าคุณลุงนอนติดเตียงนะ ป่วยนอนติดเตียงเพราะแกล้มนะยายติ๋มก็ทำนู่นทำนี่ทำเปลี่ยนบางอย่างที่ในบ้านที่ว่า แล้วก็วิ่งซื้อนู่นซื้อนี่นะ อุปกรณ์ที่แกจะต้องอาอาบน้ำเองไม่ได้เนาะโอ้ตอนแรกยายติ๋มก็จะไม่ไหวเนาะพอดีเพื่อนที่เป็นพยาบาลเขามาสอน นี่ก็ยังปวดหลังอยู่นะฮะ ว่าเออจะต้องขยับตัวยังไง แล้วก็อาบน้ำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ไม่เคยไม่เคยดูแล เออ เมื่อก่อนครั้งก่อนนี่ ดูแลตอนที่แกยังเออเดินได้ พอได้เดินได้บ้างเข้าห้องน้ำนะฮะ ก็คิดว่าหนักนะ เพราะช่วงนั้นแบบว่าเวลากลางคืนแกไม่นอน เวลาแกตื่นขึ้นมานะเพราะว่าความจำแกไม่มีแล้วใช่ไหม เป็นอัลไซเมอร์ แล้วแกก็ชอบชอบอ่าไปอะไรอะเอาไออะไรอะเอากระดาษอะไรต่ออะไรไป เพราะว่าบ้านยายติ๋มมีที่ก่อไฟก่อที่ฝิงไฟอะค่ะ เออ ก็กลัวแกจะเผาบ้านยายติ๋มก็ไม่ได้นอนอะไร กลัวทำนู่นแกงัด ทีวีเครื่องใหญ่ๆของยายติ๋มอะสองเครื่องเนี่ย พังไปหมดแล้ว <laughs> นี่แกเดินไม่ได้เนี่ยก็ถ้าแกเดินไม่ได้จริงๆเดี๋ยวยายติ๋มก็เกิดอ่าซื้อซื้อทีวีสักเครื่องเนาะเพราะว่า <coughs> ก็ยายติ๋มก็มีอยู่ในห้อง แล้วก็ของลูกชายก็มีอยู่ในห้อง แต่ข้างนอกอะสองเครื่องในห้องแกกับห้องข้างนอก ไอ้ทีวีใหญ่ๆอะค่ะ เสีย แกงัดเสียเลย <laughs> เออ แล้วก็หนักพอสมควรเนาะดูแลคนนอนติดเตียง แต่ก็จะทำยังไงได้ยายติ๋มไม่มีช้อยนะฮะ เพราะว่า คิดว่าแกเป็นผู้มีพระคุณเนาะรองจากแม่เนาะเพราะว่าก็จะทำถึงที่สุดแล้วถ้าว่าเกิดเพราะว่าหลัง ยายติ๋มก็ เนี่ยปวดไม่รู้จะ เออแค่ไหนเนาะแต่ทางทางไอ้ไอ้หน่วยงานรัฐที่นี่เขาก็ถามนะว่า เออถ้าเธอไม่ไหวเธอบอกนะอะไรเงี้ยอืม เพราะว่าไปอยู่ที่โรงพยาบาลก็เห็นแกนอนแบบว่า กินอ่า ข้าวแค่ไหนเขามาให้ สองสามคำอะไรเงี้ย เออแล้วแกก็หลับ แล้วก็เวลาถึงเวลาเข้ามาเก็บเขาก็มาเก็บไปแกก็กินแล้วแกก็ยิ่งผอมผอมลง อืม แต่พอมาอยู่บ้านเนี่ยยายติ๋มให้แกกินแบบว่าไม่ได้กินยานอนหลับเนาะแล้วแกก็กินได้แล้วแกก็ดูดีขึ้น นั่งกินกาแฟได้อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็เออ ก็คิดว่ามันจะได้ไม่ติดค้างเพราะยายติ๋มกลัวมากเรื่องการติดค้างเอาไปใช้ อ่ากันอ่า ในชาติต่อไปเนาะ เพราะว่า อย่างคนอื่นยายติ๋มก็กลัวนะ ยังกลัวเนาะแต่ว่าคุณลุง ตอนเล็กบางครั้งเนี่ยตอนใหม่ๆเนี่ยแกไม่ ไม่ยอมเลยนะอืม แต่ก็ ต่อไปพอเรา ทำเรื่อยๆเนี่ยแกก็เข้าใจพอจะเข้าใจเนาะ เออ แล้วก็ไม่ไม่ ขอโทษ เอฟ ซี นะคะแล้วก็ เพื่อนๆเนาะ ไม่ได้ไม่ได้คือดูนะคะดูแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กด ได้แต่กดไลค์ไม่ได้กดหัวใจกดอะไรนะคะเพราะว่ายายติ๋มบางบางทีเอาละทำนู่นทำนี่ยายติ๋มรำคาญไม่ได้ใส่แว่น ก็มาดูให้เนาะดู ให้กะ ก็ดู ก็ดูให้ นะ เพราะว่า ยายติ๋มคิดว่าก็ทำให้เขามีรายได้เหมือนก็เออเราก็เออ ได้ทำบุญอีกทางหนึ่งนะคะเพราะว่าตอนนี้ ยายติ๋มก็ เอาวิกฤตมาเป็นโอกาสก็อยู่ที่บ้านก็ถือศีลห้า เนาะถือศีลห้าแล้วก็สวดมนต์ทุกวัน เนาะแล้วก็ โมทนาด้วยนะคะเพราะว่าไป ทัวร์บุญเมื่อ ที่เมืองไทย พระอริยะหลวงปู่ทุยท่านบอกว่าให้ถือศีลห้า ถือศีลห้าก็ถือได้แต่ให้ถือเป็นปกตินะคะ เย็นนี่ยายติ๋มก็ทำมา เป็นเดือนจะเป็นเดือนนะนะเป็นเดือนแล้วตั้งแต่ จะเป็นเดือนแล้วตั้งแต่ ยายติ๋มมา เนาะมาไม่กี่วันก็คิดว่าเออเรามันถึงเวลาที่เราจะต้อง อทำความดีให้กับตัวเราแล้วเพราะว่า อืม คนเราเนาะ ยายติ๋มเชื่อเรื่องการบุญนำทำเราไปเกิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเพราะว่ายายติ๋มก็เมื่อ ไปครั้งที่แล้วเนี่ย ไป เมืองไทยนะคะยายติ๋มก็คิดว่า ติ๋มยายติ๋มให้กับครอบครัว มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแล้วก็ยายติ๋มก็จะเออให้กับตัวเอง พอดีแม่ก็มีคนดูแลเนาะแล้วก็ น้อง ยายติ๋มก็ไปทัวร์บุญที่ภาคอีสานนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ทำบุญให้กับตัวเองมากขึ้นนะฮะ สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็ทำบุญนู่นทำบุญนี่นะ แล้วก็ บางทีก็คลิปเมื่อ ป้า ก็เลยไปแล้ว บอกป้าไว้ว่าขอไลน์ป้าไว้ว่าเออการทำบุญที่โรงเรียนอะไรอ่ะ โอ้มาดูอีกทีนึงเลยไปสองสามวันละอืม ก็ไม่ไม่ได้ดูทุกคลิปเนาะเพราะว่าวันวันหนึ่งเขาก็เป็นสิบคลิปอ่ะเราเยติ๋มก็ไม่ได้ดูทุกคลิปก็ดูให้คนนู้นคนนี้เนาะ ก็ แต่เข้าไปในที่ที่ นาลุงพลนะ ก็น้องๆทุกคน YouTube ทุกคนก็น่ารักเนาะแล้วป้าป้า อ่า ก็ จะเป็นป้าหรือเปล่าไม่รู้เป็นป้าหรือเป็นน้องคงจะเป็นน้องเยติ๋มนะ <laughs> นะก็น่ารักทุกคนเนาะเออก็ ไปเที่ยวหน้าถ้าเกิดว่าอืมมีโอกาสก็คงจะเอ่อได้อยู่ตรงนั้นถ้า เอ่อ คิดคิดว่าไม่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 แน่ใจเหมือนกันเนาะก็คิดว่าจะอยู่สกลสัก นานหน่อยเพราะว่าพระอริยะอยากทำบุญและก็กราบพระอริยะที่ สกลให้มากที่สุดเพราะว่าที่สกลนี่พระอริยะเยอะจริงๆเนาะเพราะว่า ยายติ๋มกลับมา ไม่ตอนสองสามวันนี้นะ ไม่ทานข้าวนะทานทานแต่ ทำอาหารพวก ไร้น้ำมันอะไรนี่ค่ะ น้ำหนักลงมา สามกิโลแล้วนะ <laughs> โอ้ยไปเมืองไทยเนาะอะไรมันก็ถูกเอออะไรก็ถูกอยากจะกินอยากจะซื้อโอ้โห ตู้เย็นจนยัดไม่เข้าทำจนยัดไม่เข้านะคะ ก็มีความสุขกับ กับเพื่อนกับครอบครัวกับอะไรเนาะ อยู่ที่เมืองไทย มาที่นี่ยายติ๋มก็เหมือนเดิมค่ะ เนาะลูกเขาก็ชีวิตเมืองนอกนะคะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ มัน มันเหงาถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำอะไรแต่ตอนนี้นะยายติ๋มไม่ได้มีเวลาเหงาเลย เพราะว่าทำนู่นทำนี่ทำนี่เพราะว่าอย่างคุณลุงก็อาหารสามมื้อนะคะ แล้วก็ต้องอ่า อ่าเก็บ ดูแลแกอีกแล้วก็ อ่าบ้าน เนาะทำความสะอาดบ้านนู่นนี่นั่นเนาะ เพราะว่าที่เมืองไทยเราเราไม่ได้ ไม่มี ไม่ได้จ้างเขาเนาะเพราะว่า ไม่ได้จ้าง คนที่เมืองนอกแล้วมันไม่ได้จ้างคนที่ ทำ นะคะทำความสะอาดเราก็ทำเองทำทุกอย่างคุก เนาะไหนจะคุกกับตัวเราเพราะว่าของคุณลุงเนี่ยมันจะต้อง ปั่น เพราะว่า ฟันแกไม่มีเนาะ แก ทานพวก ที่ว่ามันเป็นอะไรอะนิดหน่อยก็ไม่ได้คือให้เป็นเม็ดมันนิดหน่อยเนี่ยแกก็จะคายออก แล้วก็ทำของยายติ๋มไม่มีเวลาไม่มีเวลานั่นเลย เดี๋ยวคงจะอีกสักพักอะ เนาะแล้วก็ คงจะดีขึ้นก็จะยายติ๋มก็จะทำถึงที่สุดเนาะ อืม ก็ถือว่า ก็ยังบอกก็ยังเพื่อนๆยังเซลแล้วบอกว่าเออ ว่า เรามาอยู่ที่นี่แล้วแบบว่า ยายติ๋มมาอยู่ที่นี่ไม่ทำงานไม่ไม่ถึง ทำงานไม่กี่ปีนะคะ งานไม่กี่ปีแล้วก็ เออ ก็ออกมาดูแลคุณลุงเนาะอืม ก็ถือยังบอกว่า เอ่อที่แกให้บ้านมาเนี่ยมันยังบอกว่าก็เป็นเหมือนเหมือนค่าดูแล <laughs> แต่เป็นค่าดูแลที่แพง แพงหน่อยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย เออ แต่ยายติ๋มก็ ตอนนี้เนาะไม่ได้แทบไม่ได้ไม่ได้ ทำอะไรนะคะเพราะว่าดูแลแต่คุณลุง ขายเจวเวลรี่ก็ตอนนี้ก็ทำเฉพาะ ที่เมืองไทยนะคะทำมั่งโพสต์แล้วก็เพราะว่าที่นี่เรื่องภาษีเนาะภาษีมัน แต่ว่าเราเราก็ ไม่ว่าไม่ได้ว่านั่นนะไม่ได้ว่าเดือดร้อนเนาะไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินอะไรก็ เออแล้วก็ที่บ้านก็ ให้เขามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วยายติ๋มก็ เออทำเท่าที่ นั่นเพราะว่าลูกลูกชายก็ เอ่อ ทำไปเขาเสียภาษีเยอะเนาะเป็นพ่อจดเป็นบริษัทเป็นของเขา แล้วก็เราก็เออยายติ๋มก็ อ่าเก็บบุญนะคะ เก็บบุญก็ เอ่อตั้งหน้าตั้งตาก็มี อ่า ทำตรงนู้นตรงนี้ทำสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านถือศีล เนาะดูแล ดูแลผู้มีพระคุณก็ถือว่า คุณลุงเนี่ยเป็นแฟนทั้งเป็นเป็นพ่อ จะแบบเป็นพ่อได้ก็ก็ว่าได้เลยนะคะเพราะว่า แก ให้ยายติ๋มเนี่ยให้บ้านเหมือนให้ขนมเลย เพราะว่าแบบว่า เออยายติ๋มไม่รู้หรอกเพราะว่า อืมแกให้แบบแบบ เพราะว่า ยายติ๋ม จะติดอินเทอร์เน็ตบ้าน อินเทอร์เน็ตบ้านแล้วทีนี้อ่า ไปตอนนั้นแกก็ไม่สบายด้วยก็เอาแกไปเซ็นแกบอกโอ้ถ้าเกิดว่าวันข้างหน้าถ้าฉันไม่สบายนี่ฉันก็ต้องมาเซ็นอย่างนี้มันก็ไม่ไหว เพราะว่าเป็นบ้านในชื่อแกเนาะ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นก็บ้านหลังเนี้ยแกเพราะว่ารัฐบาลที่เนี่ย มีชื่อตั้งแปดชื่อแกให้แกให้เพื่อนให้อะไรข้างบ้านแกให้หมดเลย เออ แล้วแล้วทีนี้แกก็เปลี่ยน แกลืมเลยแกทำจนลืมยายติ๋มเกือบจะมีบ้านอยู่ <laughs> แกทำพินัยกรรมไว้แกลืม แกมานึกได้ก็เลยเปลี่ยนพินัยกรรมไว้เนี่ยเออดูทีเนี่ยยายติ๋มก็ไม่ได้ถามแกดูที่เออ แล้วแกก็เปลี่ยนแกก็มาเออ